ตรงไหนเรียกว่าโคนยอดอ่อน
อ่า
มีมีดูในภาพของรูปเราก็ได้ค่ะ
ออกกดออกได้ไหมอืมตรงนี้ครับดูตรงนี้ครับมันมันไม่ค่อยชัดครับ
โคนยอดอ่อน เอ่อ ยอดอ่อนกับมันมีใบกี่ใบคะ เวลามันออกมาตรงเนี้ย
ตอนแรกมันจะมีแค่สองใช่ไหมครับแล้วก็เอ่อก็วัดก็วัดแค่ตรง
ตรงโคนของของไอ้สองใบนั้น
ใช่ครับ ตรงตรงกลางครับตรงกลางครับ
แต่แต่พอวันที่สิบห้ามันมีมากกว่าสองไหมคะ
มันก็คือตอนมันมีมากสุดแค่สี่ครับ
มันมีแรกสุด แล้วตอนตอนที่สมมติว่าวันที่สิบห้าเรายังคงวัดจากโคนต้นถึงตำแหน่งเดิมนั้นไหมคะ
ใช่ครับ
คือข้างบนสมมุติว่าพอมันมีสี่ ตอนแรกมันมีสองใช่ไหมคะ
ห้องเรียน
ครับ
พอมันโตขึ้นมันก็จะมีขึ้นไปยอดข้างบน
อยู่ห้องขาตั้งกล้อง
ใช่ครับ
คำว่าโคนยอดอ่อน
อยู่ห้อง Physics อะ ห้องสีฟ้า
ครูว่าข้างบนอ่อนกว่านะ
จะจะเรียกว่าไงดีครับมันเป็นอยู่ข้างบนนะฮะเอาบนสุดนะครับบนสุดแต่ไม่ใช่ตรงใบครับ
เออวาดใหม่ ตรงนี้จะอาจจะสับสน วาดให้ดูก็ได้
ตรงนี้ครับ
ถ้าสมมุติว่ามันสิบวันที่สิบห้ามันจะมีอีกสองใบวาดยังไง แล้วตำแหน่งความสูงที่เราวัดก็ยัง
ก็จะวัดตรงนี้ครับ
เราวัดตรงนี้ งั้นแปลว่าคำว่าโคนยอดอ่อนคืออ่อนที่สุดที่มันเกิดขึ้น
ครับ อ่อนที่สุดนะครับ
ตรงนี้เวลาเรานำเสนออะภาพที่เราวาดแบบเนี้ยมันควรจะอยู่ในนี้ด้วยนะ เพราะว่าตรงนี้เรามองไม่เห็น อันนี้เราเห็นแค่แค่สองใบ ถ้าสี่ใบอะไรเงี้ย
ก็นึกว่านึกว่าผมจะพอจะอธิบายได้แต่ผมก็อธิบายออกมาไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เฮ้ยมันมันมันอันนี้จะชัดกว่าไงเคลียร์เลยไง
ครับ
เออเมื่อกี้ตอนครูขอดูตอนสไลด์สุดท้ายอะที่เราสรุปอะค่ะ โอเค เดี๋ยวต้องมาดูข้างในอีกทีนะ แต่ตอนนี้คือครูขอดูสไลด์สุดท้าย ครูเพราะว่าตอนนี้เรากำลังสนใจสีแต่ละสีกับประเด็นสามประเด็น คือประเด็นสร้างอาหาร ประเด็นยืดลำต้นได้ยาว แล้วก็ประเด็นใบเขียวเข้มและลำต้นแข็งแรง เรากำลังดูสาม สามปัจจัยนี้ใช่ไหมคะ
คือตอนแรกสังเกตแค่ว่ามันต้นมันมันอ่อนลงอะครับก็เลยแล้วก็เห็นว่ามันใบใบมันสีมันต่างกันด้วยครับก็เลยเขียนมาด้วย
โอเค
ตอนแรกดูแค่ส่วนสูงกับน้ำหนักครับ
โอเค งั้นตอนแรกอะจำได้ว่าเราบอกว่าส่วนสูงกับน้ำหนักเราเราวัดปกติ
โอเคก็ต้องเขียนเพิ่มใช่ไหมครับ
เอ่อ เป็นได้ค่ะถ้าเราสมมุติว่างานนี้เราคือตอนเริ่มต้นเราก็คิดว่าเราจะดูประเด็นนั้นแต่แต่ตอนหลังเราเห็นเรื่องของการใบเขียวใบอะไรด้วยใช่ปะเราก็อาจจะใส่ประเด็นนั้นเข้าไปด้วยทีนี้อย่างนี้ค่ะเวลาสรุปเนี่ย คือครูครูว่าคนมองมองไม่ทันหรอกค่ะว่า เรียงยังไงแดงเหลืองเขียวอะไรเงี้ยเราอาจจะทำการสรุปให้มันดีขึ้นกว่านั้นก็ได้โดยให้เห็นเป็น
ครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นกราฟแต่ว่าอย่างเงี้ยมันติดกันเป็นพืชเงี้ยแดงเหลืองน้ำเงินเขียว
จ้า
เออคือคือมันอาจจะเป็นสเปกตรัมแล้วก็บอกเป็นเป็นช่วงช่วงที่เห็นสามประเด็นนี้ก็ได้มันจะชัดกว่า นึกนึกภาพออกไหมคะคือสามอันเนี้ยสามประเด็นเนี้ยมันมีสิ่งที่เหมือนกันคือสเปกตรัมใช่ปะสเปกตรัมของสีของแสงที่เราเลือกใช้อะ เราอาจจะบอกว่าเออสีย่านนี้ มันเหมาะกับการสร้างอาหารย่านนี้เหมาะกับใบเขียวย่านนี้เหมาะกับยืดลำต้นอะไรเงี้ย คือคือแทนที่จะสรุปเป็น เป็นสามอันเนี้ย มีรูปด้วยอ่ะก็จะเห็นชัดขึ้น
ครับ
ทำไมเราต้องชั่งวัดมวลแห้งอะคะ
ก็คือมวลสดมันจะมีน้ำใช่ไหมครับมันก็อยากจะเอาน้ำออกแล้วมาวัดตรงที่ปริมาณ น้ำตาลครับ มันปริมาณแป้งครับในต้นนะครับแทน
แล้วเรารู้ได้ไงว่า เอ่อเวลาที่เรา เราใช้วิธีอบเหรอคะหรือว่าเราใช้วิธีไปตากแห้ง คำว่ามวลแห้งที่เราอยากทำตอนแรกคือทำไงคะ เอาไปตากแห้ง
เอาน้ำให้ออกครับแต่ตอนแรกก็จะเข้าเตาอบเลยครับแต่มันไม่มีครับก็เลย
ก็คือตากแห้ง
ทับหนังสือไว้ครับไม่ได้ตากแห้ง
อ๋อเราใช้วิธีทับหนังสือ
ครับ
แล้วเราก็เอามาบดเหรอคะเห็นภาพเมื่อกี้เหมือนเป็นบดบด
ไม่คือมันมันมันแบนแบบมันติดหมดเลยครับแล้วขูดออกครับขูดออกมันมันติดมันเอาออกไม่ได้ครับมันออกได้แค่นิดหน่อยครับมันก็เลยเห็นเป็นแบบเละ
สรุปเราวัดทั้งหมดสิบห้าวัน
คือวัดวันเว้นวันครับคือวันที่สิบสามอ่ะผมไม่ได้วัดเองผมก็เลยแล้วมันก็เกิดความคลาดเคลื่อนมากสมมติว่าวันที่เก้ามันโตสักสิบห้าอย่างเงี้ยแล้วมีคนวัดให้เป็นสิบสี่อย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบไม่เอามาในนี้ละกันแล้วก็วันที่ วัดวันเว้นวันใช่ไหมครับสิบสามไม่ได้วัดแล้วก็เป็นสิบห้าสิบห้าคือตอนเช้าจะรดน้ำต้นไม้แต่มันใบมันเหลืองหมดเลยครับมันเหลืองทุก ทุกกล่องเลยก็เลย จบครับ
สรุปสรุปเราจะติดตามการเจริญเติบโตของมันในช่วงสิบห้าวัน
ตอนแรกก็อยากให้มันโตกว่านี้ครับแต่มันได้แค่สิบห้าวัน
ก็คือมันตายก็คือเราใช้ก็คือจุดที่มันตายสิบห้าวัน
ใช่ครับ
เอาแล้วครูถามว่าจริงๆเวลาสีขาวมันก็ไม่น่าตายสิถ้าถ้ามันเป็นปกติอะสมมุติว่ามันโตปกติทานตะวันอะไรมันจะตายสิบห้าวันอะ
ใช่ครับใช่ผมว่าต้องต้องลองใหม่ครับ
เราเราอาจเราอาจจะต้องคิดแล้วนะว่าเอ้ยอะไรมันทำไมคือปกติมันถ้าเรากำลังจะใช้แสงขาวกับการจำลองสภาพจริงใช่ปะ
คือสภาพคือผมลืมทำสภาพจริงด้วยก็เลยทำแค่ห้าสี
อืมแต่แต่ครูเข้าใจว่าไอ้สภาพจริงเนี่ยมันก็ใกล้ๆกับแสงขาว
ครับ
เพราะว่าสภาพจริงก็คือแสงขาวครูกำลังคิดว่าไอ้การตายมันอาจจะมันร้อนไปหรือเปล่าหรืออะไรอ่ะ
ผมอาจจะเปิดไฟทิ้งไว้ก็ได้ครับทั้งคืนเลยอย่างเงี้ยแล้วร้อนไป
อ๋ออันนี้ตกลงเปิดทั้งทิ้งไว้ทั้งคืน
อาจจะหรือคิดว่า ผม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 จำอะไรไม่ได้เลยครับตอนนั้นนะ
เปล่าที่เธอทดลองอ่ะเธอเปิดเธอเปิดไฟยังไง
เปิดไฟที่แปดชั่วโมงครับคือก่อนก่อนกลับเอ้ยก่อนก่อนออกจากบ้านครับไปโรงเรียนนะครับแปดชั่วโมงครับปืดแล้วกลับมาวัดผลครับ
ก็คือพูด
สภาพแวดล้อมมันเป็นไง มันอยู่ในห้องอับ
เออ
มันมีอากาศโฟลว์ไหมหรืออยู่ตรงไหน
คือมันเป็นกล่องกล่องที่ปิดมิดชิดครับไม่ให้แสงเข้าครับ
แล้วอากาศถ่ายเทได้ไหม
แต่ ผมว่าไม่น่าได้ครับไม่ได้วัดอุณหภูมิด้วยแต่วัดแต่วางไว้ที่ใกล้ๆกัน
เพราะว่าเพราะว่ามันคนละปัจจัยกันนะ
ครับแสงแสงสีเขียวสีเหลืองอาจจะอาจจะร้อนน้อยกว่าแสงสีแดงสีน้ำเงินสีขาวก็ได้ครับ
เอ่อตำตำแหน่งของต้นกับไฟเราอยู่ห่างกันแค่ไหนอะคะคือตรงเนี้ยเราต้องระบุลงไปด้วยนะว่าความสูงแค่ไหนตรงไหนสภาพเป็นยังไง
ครับ
คือครูเข้าใจว่าตรงเนี้ยเรากำลังจะศึกษาแสงสีต่างๆในธรรมชาติที่ที่มันมีความเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของต้นอ่อนใช่ไหมคะงานนี้เราอยากจะดูต้นต้นอ่อนใช่ปะเพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตของต้นเนี้ยเราอาจจะต้องเราใช้คำว่าต้นทานตะวันก็อาจจะไม่ค่อยชัดนักไหมมันควรจะต้องเป็นต้นอ่อนของต้นทานตะวันเลยปะ
ต้นอ่อน
คือต้นทานตะวันถ้าอ่านแค่แค่ชื่ออะครูก็อาจจะนึกถึงต้นทานตะวันที่มันบานแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมงั้นงั้นแปลว่าเราก็น่าจะอยากรู้ว่าใจเราคงอยากจะรู้ว่าเออในสเปกตรัมของแสงขาวเนี่ยสีไหนมันจะเหมาะสมกับการดูดกลืนนี้หรือเปล่าของแสงเราถึงได้เลือกเลือกเลือกสีอ่ะอย่างเงี้ยเหมือนครูย้อนถามกลับไปอ่ะทำไมเราถึงเลือกศึกษาปัจจัยของแสงสีที่มีผลต่อการเจริญเติบโต
ถึงดอกไม้ครับ ผมไม่รู้จะทำโครงงานอะไรที่มันไม่ซ้ำกับคนอื่นดีครับ แล้วอันนี้มันก็ ก็ก็ครูครูผู้หญิงคนนั้นนะครับเขาชื่ออะไรวะ ที่ครั้งที่แล้วที่วิจัยไข่ครับมามากับพวกครูด้วยอะครับ
ควรดีจำมันดีเหรอ
ผมสั้นๆนะครับ คนที่เอาเผาไข่เข้าไมโครเวฟอะครับ
ค่ะค่ะจำมันดี
ครับเขาเขามาแนะนำว่าเฮ้ยลองลองลองเอาแบบแสงหลายๆสีดีไหมแทนแทนจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างเดียวครับ
โอเคอันนั้นคือโบยไปให้อาจารย์มันดีตอบ
ใช่
เราอาจต้องหาคำตอบนี้นะเราอาจจะต้องหามันจำเป็นนะในการหาคำตอบนี้
ครับ
เราได้ดูไหมคะว่ามีงานวิจัยหรือมีงานงานของใครที่ใกล้เคียงเราที่เขาทำเรื่องเกี่ยวกับสีสีสีของแสงที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยเราได้สืบค้นบ้างไหมคะ
หาครับ แล้วก็
เจอบ้างไหมคะ
เขา เจอครับมันจะเจอเจอแต่กราฟอะครับ ที่เขาเอ่อมันจะขึ้นว่ามันจะเป็นสีแดง สีแดงครับ สีแดงมันจะรับอาหารและสร้างอาหารได้ดีสุดครับ
เดี๋ยวนะระหว่างที่ครูพูดนี่ครูไม่เห็นสองคนนี้จดเลย
นี่ครับ
อ๋ออัดเสียงมาฝึกจดได้นะอัดด้วยแล้วจดด้วยอ่ะว่ามา
สีแดงครับ มันจะสูงอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สีเขียวสีเหลืองจะไล่มาข้างล่างครับ แล้วก็สีฟ้าขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ แบบเนี้ย
อันนี้คือผลของการสืบค้นเหรอคะ
ใช่ครับ
จริงๆเราควรจะเอามาใส่ด้วยนะคะในในเวลาเราทำโครงงานเนี่ยบทแรกๆเลยที่มาและความสำคัญน่ะเขามักจะถามเราว่าทำไมเราถึงมีประเด็นที่จะทำเรื่องนี้เราต้องสืบค้นนะคะสืบค้นถึงแหล่งที่มาสืบค้นถึงสาเหตุดูว่าคนอื่นเขาทำอะไรแล้วเราต้องเอาอันนั้นอะมา report ด้วย
อ่าอันอันที่หนึ่งนะครับ เราว่าว่าเราอยากอ่ะเอาเอาหนึ่งไปก่อนคอมเมนต์ใหม่ก่อน ถ้าเราจะไปนำเสนอที่ไหนอ่ะถ้าเขาถามว่าทำไมอยากทำอย่างนี้ห้ามตอบแบบที่ตอบเมื่อกี้นี้
โว้ยใช่ไหมครับ
ห้ามตอบเด็ดขาด เราต้องรู้แล้วเราต้องใน proposal เราก็ต้องเขียนใช่ไหมว่าทำไมเราทำใช่ไหมครับ
ครับ
เออให้ตอบจากตรงนั้นไม่ใช่ตอบว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจารย์คนนั้นบอกแบบนี้ไม่ต้องไปประกวดเลย ถ้าจะไปนะไม่ต้องไปเลย เพราะว่าจะได้ศูนย์เลย
ได้
เนื่องจากว่าเหมือนกับอาจารย์บังคับให้ทำงั้นน่ะ นะเพราะตรงนี้เวลาไปเราก็ต้องเราอยากทำมันใช่ไหมเราก็เอามาคือถ้าถ้าคนทำไม่มีแรงจูงใจคนฟังคงไม่มีใครมาสนใจเรา
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วซึ่งบางทีเรื่องมันอาจจะน่าสนใจเขาก็เลยเขาก็เลยไม่ได้คิดว่าเราทำของเราเองหรือไม่เราก็ทำแต่เราไม่คิดอะไรอย่างนี้นะเพราะอย่างนี้ต้องไม่ตอบแล้วเมื่อไหร่ที่ที่เราจะต้องมา present หน้าห้องต้องเปลี่ยนละงานที่เราทำต้องเป็นสิ่งที่เราชอบดีที่สุดอะไรก็ว่าไป
ตามภาพนะครับ
เออไม่ยังไงก็ตามอย่างเราเราต้องนำเสนออย่างนั้นไม่ไม่งั้นมันมันมันไม่ควรจะมานำเสนอ
ครับ
อ่าอ่าส่วนที่สองคือว่าเราเราต้องอ่านหนังสือเยอะขึ้น อ่าชีววิทยาเราเรียนเรื่องการสังเคราะห์แสงของพืชไหม
เรียนครับ
เรียนมันจะมีกลไกการสังเคราะห์แสงใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งมันมี pigment ที่เกี่ยวข้องเช่นคลอโรฟิล A B อะไรอย่างเงี้ยซึ่งในนั้นจะเขียนไว้ด้วยว่ามันดูดกลืนใช้ความยาวคลื่นแสงความยาวคลื่นไหนไปดูดกลืนเพื่อไปทำปฏิกิริยาสร้างตัวไหนตัวไหนเห็นไหม
ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งมันจะสัมพันธ์กับความยาวคลื่น ของแสงแต่ละอันใช่ไหมครับ
ครับ
คราวนี้เราอ่าที่ครูเขียนเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวครูให้ไว้ด้วยหนึ่งหนึ่งเรารู้ไหมว่า แหล่งกำเนิดแสงที่เราใช้อะครับ ของเราเป็นหลอดตะเกียบใช่ไหม
หลอด